จะเจอหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ย <coughs> กัดเชือกให้ ขาดไปแต่กลับเลยครับผม ขู่แล้วครับผมเอากอนี่ออกนะกอนี่ เสียงขู่แล้วเนี่ย เห็นตัวยัง มาลุ้นครับว่านาจะเอาตัวขึ้นมาได้ไหม แต่แต่ได้ยินเสียงแล้วล่ะครับผมตัวมีแน่นอน ติดหางนะจะค่อยๆครับกลัวกลัวหางหลุด กลัวหลุดไปครับผม เอ้าหลังนี้เหมือนกับจะลั่นเอ้าหลังนี้แพ็คคู่ครับผม โอ้โหสองตัวเลยครับผม น่าจะเข้ากิน สวัสดีครับผมสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกับพวกเราอีกแล้วครับผมหาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม ช่วงบ่ายพบกับผมกับ นาจี้อีกแล้วครับผม ออกหมายดักหนู สวนปาล์มนี่แหละครับผมล่องเดิมเดี๋ยวผมจะลงล่องนี้ คนละล่องครับผม
ดีนะมันยังตัวฝึก
ไปครับไปลุ้นไปชมกัน
มันดีจังเลย
ว่าจะมีล่องรอยให้ใส่งามๆหรือเปล่า ดูร่องรอยครับผม กัดตะกุยดินรูเข้าไปแล้วครับผม ดูครับ รอยตะกุย นี่ครับผม มีร่องรอยการตะกุยดินครับผม ดักไว้ตรงนี้สักหลังครับผม นี่ครับสภาพไม้ก็ เป็นป่า ยาคาครับผม ตามร่องครับผม ตรงนี้มีขุยครับผม ดักไว้ตรงนี้หลังหนึ่งครับผม ดูร่องรอยการวิ่ง นี่ครับ ไม้ ก็สวยดีนะครับผมไม้สวยดีช่วงนี้ตรงนี้ นี่ครับ ดูร่องรอยกัดหญ้าครับผม ให้เละเลย ใส่ไว้สักหลังครับผม ไม่ใช่สักหลังสิครับ แพ็คคู่แล้วครับผม เนี่ย ตรงนี้อีกหลังหนึ่ง ตรงนู้นอีกสองหลังครับผม ล้อมไว้สี่หลังนะครับผมป่าหญ้าขนปุ่มนี้ ก็บริเวณนี้ ครับผม ตอนนี้ก็ ลงกับดักคมมาแล้วครับผม ประมาณ สี่ที่สามสิบเก้าหลังครับผมของผมครับผม ชุดแรกลงไปสิบเก้า ชุดหลังลงยี่สิบครับผม พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันเลยครับผมว่า จะหมานกันหรือเปล่าครับผม ตอนนี้นะก็น่าจะใส่เสร็จแล้วครับผม ไปลุ้นกันตอนเช้าเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดี ตอนเช้าครับผมได้เวลามาเก็บกู้กับดักกันแล้วครับผม ครับไปเก็บหลังแรกครับผม หลังเก็บตก นะนู่น บอกหลังแรกก็เหมือนเดิมครับผม มาดูหลังแรกของผมครับผม ลงในร่องเลยครับผม ตัวหรือเปล่า โอ้ โอ้เหมือนเดิม อิ่มซิม นู่น อ่ะ กลับหาย หายหรือหลง <laughs> ฮะ หลังไหนกลับหาย อ้าวกลับหายเหมือนกัน เป็นรุ่นของน้ำนะครับ
หนูมันกัดเชือกไปอ่ะ
อ้าว กัดไปทางไหน แหวกดูยังอ่ะ เชือกขาดไปเลย
นี่รอยมันกัดอยู่ล่าง
อ้าวแหวกสิ เออนะ
ไม่รู้มันจะ
หนู
ไม่รู้มันติดขามันไป
หนูกัดเชือกครับผม ถ้าลงร่องได้ก็น่าจะไปไกลอยู่นะถ้าลงร่อง แหวกหญ้ากันแล้วครับผมแต่เช้าเลย จะเจอหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ย <coughs> กัดเชือกให้ ขาดไปแต่กลับเลยครับผม ตรงนี้เหรอ
ดูตรงนี้สิ
ดึงเขาลงรูไปแล้ว เบียกอยู่ข้างในกลับมาอยู่ข้างนอกจริง ขู่แล้วครับผมเอากอนี่ออกนะกอนี่ เสียงขู่แล้วเนี่ย เห็นตัวยัง นี่นี่ฝั่งนี้นี่ มีเสียงขู่แล้วครับผม
แรง
เอามีดเกี่ยวได้ไหม เสียงขู่แล้วครับผม <laughs> เอา ปฏิบัติการ <laughs> ปฏิบัติการ ล่าหนู ล่าหนูติดกับ <laughs> มาจุดแรกก็ เจอของดีครับแล้วครับผม น่าจะติดหางไม่ติดหาง อย่างนี้น่าจะติดหางครับ ถ้าพาไปไกลขนาดนี้ติดขาไม่น่าจะไปไกล ขาหน้านะถ้าขาหลังก็ไปไกลได้ ติดขาไหมนะ เจอยัง เอาเอาเอานอนไว้แล้วเอานู่น เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ เรียบร้อย
ติดขาหางเลย
ติดหางหมดแล้วถ้าติดหางเนี่ยพาไปไกล ติดหางนี่ไปไกลแน่ เพราะว่ามันกลับกลับมากัดอะไรได้ เอาเอาคนก็เข้าไปทั้งคนแล้วเอา
จะได้ตัวไหม
มุดรูเข้าไปเลย จับหางมาดิ
จับไม่ได้เลยกลับมันติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
งั้นก็จัดการหนูไปก่อน
หนูก็ตีไม่ถนัด
ได้ไหมนะ มาลุ้นครับว่านาจะเอาตัวขึ้นมาได้ไหม แต่แต่ได้ยินเสียงแล้วล่ะครับผมตัวมีแน่นอน ติดหางนะจะค่อยๆครับกลัวกลัวหางหลุด กลัวหลุดไปครับผม อ่าเรียบร้อยครับผม อ่า ครับติดหาง พาไปไกลเลยถ้าติดหางนี่ครับผม ลงสามหลังได้มาหนึ่งแต้มครับผม ไปลุ้นจุด
ไอ้แต่คนถ่ายงงทำไมปากไม่
จุดต่อไปกันครับผม ไปครับลุ้นจุดต่อไป มาครับ ลุ้นด้วงก่อนดิจุดนี้ ด้วงผมว่าไง โอ้ยเหมือนเดิม เหมือนเดิม คือเก่า ดูคู่แฝดสิ หลังนี้ว่าไง โอ้ย <laughs> เหมือนเดิม อ้าวหลังนี้กลับลั่นครับผม กลับลั่น โอ้ยเรียบร้อยครับผม เป็นเป็นลูกของมันครับผม ได้มาหนึ่งแต้ม ลุ้นอีกสองหลังฝั่งนี้ครับผม จะคุ้มค่าล้อมหรือเปล่า ได้ไหม เอ้าข้างล่างก็กลับลั่นครับผม โอ้ลั่นฟาวไม่มีตัวครับผม ตัวบนเอ้าตัวบนก็ก็ลั่น เอ้าตัวบนตัวบนลั่นลั่นได้ตัวครับผมตัวล่างลั่นฟาว สรุปได้สองแต้มครับสี่หลังจุดนี้ เออ น้าได้ตัวแล้วครับนู่น น้าก็ได้สองแต้มแล้วครับ ไป ลุ้นของผมหลังนี้สิ จะมีตัวไหม อ้าวหลังนี้ก็ลั่นครับผม อ้าวเรียบร้อย โอ้รุ่นมันรุ่นเดียวกันเลย ไปครับ ได้มาสามแต้มแล้วครับผมจุดนี้ แต่ไซส์เล็กมาก ถือว่าเปิดหัวมาดีครับผม หลังนี้ล่ะ หลังนี้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว มาดูหลังนี้ครับผม อีกหลัง ว่าไง จะมีตัวมีแต้มเพิ่มไหม โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว เหมือนเดิม ไปครับดูหลังต่อไปเลยครับผม ห่างกันประมาณยี่สิบเมตร โอ้หลังนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว โอ้ย ครับเหมือนเดิม ดูอีกหลังครับผม โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวมาผ่านเลย นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีร่องรอยครับจุดนี้ เปิดหัวมาดี แต่ท้ายจะดีหรือเปล่าครับผม โอ้หลังนี้ก็ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวเข้าเลย โอ้นกควัก ช่วงแรกๆคึกคักเลยครับผม พอมากลางๆเริ่ม เงียบแล้วครับผม เหมือนเดิมเหมือนเดิมมาดูหลังนี้สิ จะมีตัวมีแต้มไหมเนี่ย ไหนวะเนี่ย ป่ารกด้วย โอ้เหมือนเดิมครับผม <coughs> นั่น ไม่มีตัว ดูหลังนี้ครับผม อ้าวหลังนี้กลับลั่น โอ้โหเป็นหนูท้องขาวครับผม เป็นหนูท้องขาว ไป ลุ้นหลังต่อไปเลยครับผม น่าจะเป็นหลังสุดท้าย ล่องนี้ ว่าไง โอ้เหมือนเดิมครับผม ข้ามมาดูร่องข้างถนนนี่ครับผม ตรงป่าหญ้าขนนู่นครับผม ใส่ไว้สองหลัง ไปลุ้นกันครับผม ดูหลังในร่องก่อนละกันครับผม โอ้เหมือนเดิมครับ ไม่มีตัว ดูอีกหลังครับผม หลังข้างบน โอ้เหมือนเดิมครับผมนู่น ไม่มีตัวจริงๆเลย มาลุ้นป่าหญ้าขนจุดนี้มั่งครับผม จุดที่ใส่ไว้สองหลังนั้นไม่มีแต้มเลยครับ หลังนี้ประมาณสามสี่หลังครับผม จุดนี้ สี่หลังห้าหลัง หลังแรกโอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว ลุ้นหลังต่อไปครับผม จุดนี้จะใส่ร่องเดิมเลยครับผม หลังนี้ว่าไง โอ้เหมือนเดิม ไม่มีตัวจริงๆครับผม ไอ้ลุ้นอีกหลัง เหรอ หลังนี้ว่าไง โอ้เหมือนเดิม แต่มดเอาข้าวไปกินหมดเลย มาดูจุดที่มีร่องรอยการกัดของหญ้าไอ้ของหนูกับหญ้าของหนูครับผม แล้วก็ใส่ในร่องเลยครับผม จะมีตัวหรือเปล่า โอ้เหมือนเดิม ดูครับ รอยกัดหญ้าก็มีแต่ไม่มีตัวเข้า ลุ้นอีกหลังหนึ่งครับผมหลังสุดท้ายจุดนี้ จุดนี้ก็มีการกัดหญ้านะครับผม เอ้ามีกับหายครับผม กับขยับกับลั่น โอ้ยลั่นฟาวอีกแล้วครับ ไม่มีตัว นู่น น่าจะมีหนูครับตรงนี้มีกัดหญ้าอยู่ ลั่นฟาว ไปครับ จุดแรกก็ ยามกับดักครบหมดแล้วครับผม ยี่สิบหลัง น่าจะได้หนูไปประมาณ สามสี่แต้มนี่แหละครับผมแต่ไซส์เล็กมาก ไปลุ้นจุดต่อไปกันเลยครับผม ไปครับ ลุ้นจุดต่อไปเป็น จุดสุดท้าย หรือจุดแรกที่เราลงใส่กันครับผม ไปครับไปลุ้นด้วยกัน ว่าจะมีตัวมีแต้มเพิ่มหรือเปล่า ครับมาลุ้นอีกสิบเก้าหลังครับของผม จุดแรกเดินไกลมาครับผมหลังแรกอะ จากที่จอดรถ ตรงป่าหญ้านี่แหละครับผม มาดูหลังแรกครับผม ตรงป่าไม้เยลาบนี่แหละ มีตัวหรือเปล่า โอ้ยเหมือนเดิม อิมซิม นู่น มาครับมาลุ้นจุดความหวังของเรา ถ้าจุดนี้ไม่มีก็คือ แห้วเจ๊งไปแล้วครับผม ถ้าจุดนี้ไม่ได้ตัวนะ จุดความหวังดูร่องรอยกันตะกุยเยอะมากครับผม ร่องรอยกันตะกุย โอ้หลังแรกเหมือนเดิมนะครับผม ดูตะกุยครับผม หลังแรกก็เหมือนเดิม โอ้แต่มีการกินข้าวครับผม มานั่งกินข้าวเกือบหมดกองเลยเนี่ย ลุ้นอีกหลังครับผม อ๋อ หลังนี้ว่าไง ใส่ข้างบน โอ้ยเหมือนเดิม ลุ้นหลังต่อไปเลยครับผม โอ้ เหมือนเดิมนู่น ตาย อีกหลังครับผม เอาหลังนี้กลับหายครับผม หน้าปากรู ดึงไปไหนท่านเนี่ย โอ้โห กลับหาย โอ้ยฟาวอีกครับผม ดึงเข้าไปถึงในรูนู่น ลั่นฟาว ตายแล้ว นะครับดู หลังข้างบนมั่ง อ้าวหลังนี้เรียบร้อยครับผม มาได้หลังนี้เองนี่เองครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเก็บก่อน แต้มแรกมาแล้ว มาดื้อขวัญเอ้ย ในที่สุดแต้มแรกก็มาครับผม ดูอีกหลังครับผม จะมีตัวมีแต้มเพิ่มหรือเปล่า อ้าวหลังนี้ก็เรียบร้อยครับผม เนี่ย มันมาอยู่ข้างบนนี่ครับผมมันมาวิ่งข้างบนเนี่ย เดี๋ยวเก็บครับผมครับผมจุดนี้ล้อมไว้ ดูร่องรอยครับผม การกัดกันแทะเยอะมากครับผม ไปดูอีกหลังถัดไปเลยครับผม เป็นหลังสุดท้ายของจุดนี้หรือเปล่าไม่รู้น่าจะเป็นหลังสุดท้ายแล้วล่ะครับผม จะมีตัวเพิ่มอีกหรือเปล่า โอ้เหมือนเดิมครับผม มันวิ่งอยู่ข้างบนอย่างเดียวแล้วข้างล่างไม่ลงมาเลยครับผม เหมือนเดิมครับ ไปครับ ลุ้นหลังต่อไปเลย จุดเมื่อกี้ล้อมไว้ ห้าหกหกหกเจ็ดหลังครับผม ได้มาสองแต้มครับ ก็ถือว่า คุ้มอยู่ครับผม ยังได้ตัว มาดูหลังนี้ครับผม โอ้เหมือนเดิมครับ โอ้ ไม่มีตัว มาครับมาลุ้นอีกหลัง เอ้าหลังนี้เหมือนกับจะลั่นเอ้าหลังนี้แพ็คคู่ครับผม โอ้โหสองตัวเลยครับผม น่าจะเข้ากินพร้อมกันครับ นู่นครับผม แพ็คคู่เลยครับผม ไปครับ หลังเมื่อกี้นี่เข้าคู่เลยครับผม การเข้าคู่นี่นะเคยเข้าสามสามตัวมารอบหนึ่งแล้วครับผม หลังนี้ว่าไงเอ้ากลับหายครับผม โอ้ลั่นฟาวครับผม โอ้โหลั่นฟาวอีกแล้ว ไม่ได้ตัวครับ ข้ามล่องย้อนกลับครับผม ย้อนกลับไปหารถ ตรงนี้ได้ใส่ไหมเนี่ย จุดนี้ใส่สองหลังครับผม หลังบน โอ้เหมือนเดิมครับผม ดูอีกหลังครับผมในร่องคันนี้ จะมีตัวไหม โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว ร่องรอยก็พอมีนะครับตรงนู้นมีขุยด้วย เออ ไม่มีตัวเข้าเลยครับผม ไปครับลุ้นหลังต่อไป จะมีตัวมีแต้มเพิ่มหรือเปล่าครับผม หลังนี้ว่าไง โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวจริงๆ จะมีการกินข้าวรอบนอกครับผม แปลว่าฉลาดขึ้นน่าจะเป็นหนูท้องขาวครับ ไปครับไปลุ้น หลังป่าหญ้าขน จุดป่าหญ้าขนนี่ใส่ไว้สองหลังเองมั้งครับผม ดูหลังนี้ครับผม โอ้เหมือนเดิม ไม่มีตัวเลยครับผมเนี่ย ครับ อีกสี่หลังเลยเหรอ ล่างไม่ได้ใส่ ดูอีกสี่หลัง ไม่น่าใช่สี่หลังแล้วมั้ง หลังนี้ว่าไงครับผม โอ้เหมือนเดิมครับผมไม่มีตัว หลังต่อไปครับผม ไม่รู้จุดไหนเนี่ย ตรงไหนเนี่ย ข้างบนก็ไม่ได้ใส่ หลังนี้ว่าไงครับผม โอ้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวจริงๆครับผม หลังนี้ครับผมเก็บตกเดินผ่าน เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว ไปครับ ตอนนี้เก็บกู้กับดัก ครบกันหมดแล้วครับผม มาสรุปผลงานกันครับผม ไปครับ รอสรุปผลงานกันเคลียร์อุปกรณ์ก่อน ต้องคงต้องเคลียร์แล้วหาย ไม่น่าเรียกหนูเลย เรียกหนู เรียกหนู ตัวเล็กจัด อย่างน้ายังเรียกว่าหนูอยู่ มาครับมาสรุปผลงานกันครับผม วันนี้แต้มเยอะมากครับผมกับผมแปดแต้ม
มะม่วงลูกเนี่ย
ของน้าสิบเอ็ดแต้มครับผม
ดูเนี่ย
โอ้โหนุ่นหนูเขียว
กำลังจะ เริ่มจะสุกแล้วเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
ลูกเดียว
ของน้าสิบเอ็ดแต้มของผมแปดแต้มครับผมวันนี้ไซส์ เล็กกระจิ๋วหลิวมากเลยครับผม แต้มเยอะแต่ตัวเล็กครับผม กับผลงานของการดักหนู ของผมน่าจะประมาณสามสิบเก้าหลังครับของน้าสี่สิบ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้าด้วยนะครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม